สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน อ่ากันเบิดสุขูสุขคนพี่น้องเอย กลับมาพบมาพ่อกับน้องชลาในตอนนี้พี่น้องเอยเนาะก็อยู่ที่เฮือนน้องเข็มเฮาพี่น้องเอย อ่าน้องชลากระทายไปเลาะๆแหละๆแถวนี้แหละพี่น้องเอยเนาะ อ่าพอได้มีคลิปลงพี่น้องเอยให้พ่อพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อ่าน้ำกันพี่น้องเอยเนาะ ทางนี้ก็เพิ่นกำลังเฮ็ดฮอดขั้นตอนไหนแล้วพี่น้องเอย ก็มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องหลาพี่น้องเอยเนาะ อ่าได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่ง กันก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเห็นหยังอยู่ตอนนี้เนาะ อ่า โอ้ คือว่ามันลุกกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเกาะกระเทอออกมาทางนี้อีกในอันนี้เนาะ อ่าผู้ พักพี่น้องเอ้ย เพิ่นเกาะออกมาอีกทางนี้ โอ้เดี๋ยวเฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ามาเบิ่งอ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกทางนี้ก่อนเนาะ
มาพี่ไอ้ดึงมา
โอ้สบายดีเด้อบ่แหละ
โดยสบายดี
สบายดีน้องสายทองสบายดีแม่อีพ่อพี่น้องเอ้ย
ยับ
อ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเอ้ย
ไปบ่มาว่ะงานบ่มี
เริ่มสิก่อบ่พ่อนี่
บ่อ้าบ่พี่ช่าง
อ่า
ใส่ใส่หูสองบ่บ่ใส่หูสอง
โดยโดย
ก่อคานไว้
ก่อคานไว้ แม่นอันลุบเนาะทางนี้จะน้ำไหลเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยก่ออ้าวทางนี้สิกบประตูบ่ โอ้ ว้าพี่น้องไอ้เฮือนน้องเข็มเฮาเนาะ ตึงตึงอยู่เลยบาทนี่ ใหญ่คักกะลีบาทนี่พี่น้องเอ้ย งาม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  พี่น้องเอ้ยน้องถ้าน้อง เบิ่งน้องสวยท้องเนาะจับประตูคักกะลีเนาะ โอ้ยฟู อ๋อโถ ขัดกันบ่นี่เนาะ ลง บล็อกมันเหลือเพิ่นไว้ก่อคานไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาน้ำไหลลงมามันสิเข้าทางนี้เพิ่นว่า อืม
น้ำมันน้ำพ้นมันไหล
แม่น โดยโดย ดินมันมันลุบค่อยลงมาทางนี้เนาะแม่ เออเด้พี่น้องเอ้ย มันแบบค่อยลงมานี่ ดินมันลุบๆลงมา พอทางนั้นมันจากโน้นแน่ โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดเองเลยนี่เนาะเจ้าของเฮือนเพิ่น จวดขนาดเพิ่นก็ได้ อ่า โอ้ห้องน้ำก็ยังบ่ทันปิดผาพี่น้องเอ้ย ใส่ตั้งส้วมเรียบร้อยไปแล้วเนาะ อันนี้ยังบ่ทันปิดผาเนาะแม่
โดย
ว่าสิใส่อิหยังก็อีแม่ว่าสิใส่ถ่านก่อนบ่
โดยว่าสิหาอันนั้นไปหาเงินก่อนจังสิซื้อเอาถ่านมาใส่
โอ้ซื้อถ่านมาใส่ก่อนแล้วเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเพิ่นว่าใส่ถ่านก่อน แล้วก็ค่อยปิดผามัน โอ้ คือคือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งทางอ่า <laughs> พ่อครัวก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีน้องดาว อ๋อพี่น้องเอ้ยทางพ่อครัวเฮ็ดหยังนี่เนาะ <laughs> เจ็ดกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย เออกำลังยาแนว ยาแนวแล้วบ่ห้องน้ำห้องน้ำ ยังอยู่ ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังถูท่าถูท่าอยู่ทางนี้แหละ อ่าก็สิว่าเอิ้นเพิ่นเพิ่นพ่อครัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอยู่ในห้องครัวห้องครัวห้องน้ำ ได้น้องดาวตัวเปื้อนเนี่ยมันนั่นรับผิดชอบให้เพิ่นบ่ ตัวนี้ผานี่
โบ
<laughs> บ่ฮู้โอ้ บ่ได้หลายเจ้าเนาะต้องได้เช็ดได้เลยนี่นะ <laughs> เช็ดออกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าขี้คร้านเช็ดได้นี่เบิ่ง <laughs> มันเปื้อนเด้โอ้
บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดได้
ผ่านเปื้อน ปุ่นติด เดี๋ยวมาส่องเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องห้องน้ำนี่ อ่าตัวมืดคือพี่น้องยุงก็จะเข้าหลายอยู่แบบนี้เนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย คัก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  ตั้งเรียบร้อยแล้วสวมเนาะงามงามทางเพื่อนน้องเข็มเฮา จวดจ้าดขนาดเลยทางนี้ก็ได้ โอ้ คักรีบมาเลย คือคือจวดจ้าดแล้วพี่น้อง
มึงจับดีๆเถอะทองเลย บักอันนี้
พอเลยห้าเลยพี่น้อง จับตีจับหัวอยู่เนาะจับยัง
มันหลุดตีงฮอตไอ้ มันเต้นก็เฉิด
กำลังเริ่มสิปิดบานประตูพี่น้องเลย ทางนั้นน้องเขมเนาะปิดบานประตูแล้วคือว่าปิดจบเนาะทางนี้ก็ได้ อ่า บ่ฮู้ว่าเป็นลางต่อไปจักสิเป็นเฮือนผู้ใดพี่น้องในบัดนี้เนาะ อ่ารอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเลย ทางเฮือนน้องแก้วก็สิแล้วแล้วทางพุ่นก็ได้ มื้อนี้อ่ามื้อนี้มื้ออื่นพี่น้องแล้วทางพุ่นก็ได้เนาะ <laughs> น้องดาวเจ้าเกตคักแท้นี่ <laughs> พี่น้องเอามือค้ำจะฟ้าแล้วมาถูเลย
เสียหญ้าไปซับหญ้าก่อนจะสองมือสามมือ
พี่ ว่าบ่ได้เนาะก็ห่อบนอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เสียหญ้าก่อนบ่
ไปหา โดยโดยโดย
เอ อไปหารับจ้างก่อน
โดย
แม่และก็ห่อไว้เลยก็ได้บล็อกก็ยังเหลือหลายอยู่
โดย
พ่อนะน้องละ
มียัง
อย่าไปนะน้องละ
ฮะ
อย่าไปนะขอไฟช็อตตัวนาละ
<laughs> เอาไว้น้องดาวก็จะเอาไฟช็อตจะได้นะ <laughs>
จับใส่ด้วย
ยอยอเออ
จับใส่เอาเล็กปูก่อนเลยถอนไว้จังซี่มันต้องถอนถอนแล้วจังซี่ช่วง
นี่ คักคัก
สอนให้เรา
ก่ออ้อมเลยก็งามงามงามคือกันพี่น้องเลย ก่อก่อคานแล้วคนดินเข้า
มึงขึ้นเป็นยาวในบักด้วย
แล้วก็เทพื้นโอ้คัก เพราะว่าเฮามุงซื่อๆก็น้ำยังสิไหลเข้าคือเก่าเนาะแม่
โดยมันยังต่ำได้บ่
โดย
แม่มันต่ำ
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาซำนี้ก็ดีใจแล้วว่าล่ะเอ้ยโดย
โดยส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
โดย
ส่วนที่เหลือเฮาเฮาหาเองก็ได้เนาะ
ได้เต็มใจเพิ่นแล้ว โดย
โดย
อ่า
เวลาขอขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่แม่หนูคำสอนให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเป็นหุ่มโพหุ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป
พี่น้องเพิ่น โดย โดย
เพิ่นช่วยลูกมาเท่าไรก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่านะ
โดยเนาะ
ทางอ้ายใจดีก็คือกันขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเรือนไฟให้น้องก็ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเป็นหุ่มโพหุ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อสา
โดย
กิจกรรมเลย
ธุ
โดยอ่ามีแต่ว่าเฮาหนบเมื่อเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวตีค้างกันก่อนไปท่องกันน้องดาวสิไปท่องกันบ่แล้วสิเอาปูนท่าเลยนี่ <laughs> เบิ่งคอออกหน่อย
โดยตามกันนะ
ๆโดย <laughs> มันสิต่ำกันแล้วนี่ <laughs> มันหกเพิ่นบ่
ใช่บอลาดบ่ กูจะขึ้นไปยังไงถ้วยของเบิ่งนี่ลอยตามกูด้วย ช่วยช่วย ตามตามให้มันได้ลงหลุมไปด้วยเห็นบ่หลุม บ่เข้า
อ่ะพี่น้องไอ้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ
เขาช้ำแน่
อ่ะครับอันนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวน้องหลาจะขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่าที่เข้ามาสดสวย อ่าบ้านฮืนซันของน้องเข็มพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก่อนก็เพิ่นก็ เฮือนเป็นหลังแบบขี้ร้ายพี่น้องก็บ่ได้งามเนาะ พอมาเฮ็ดบ้านนี่พี่น้องก็ตกแต่งมา โอ้ยงามหลายพี่น้องเลย ตาสะอ่อนเนาะ คักๆพี่น้องเอ้ยก็ขอบุญขอบคุณ หาทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ โดยที่เมตตาทั้งน้องเข็มเฮาพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็น้องฉลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี